จังหวัดหนองคาย เปิดแผนกผู้ป่วยนอก ภูมิทัศน์ใหม่ ระบบใหม่ ไม่แออัด โรงพยาบาลหนองคาย จัดพิธีเปิดแผนกผู้ป่วยนอก และนำเสนอความก้าวหน้าในการปรับปรุงแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ภูมิทัศน์ใหม่ ระบบใหม่ ไม่แออัด ที่พระอาจารย์ปรีดา ฉนฺทกโร หรือหลวงปู่ทุย เมตตาบริจาคทุนทรัพย์ในการปรับปรุงกว่า 18 ล้านบาท วันที่ 29 กันยายน 2564 เวลา 9:09 น.นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดแผนกผู้ป่วยนอก ภูมิทัศน์ใหม่ ระบบใหม่ ไม่แออัด และตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าในการปรับปรุงแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ภูมิทัศน์ใหม่ ระบบใหม่ ไม่แออัด ที่โรงพยาบาลหนองคาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายแพทย์วิเชียร รุ่งธิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย กล่าวว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติก่อสร้างและเปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 เป็นอาคารที่ให้บริการผู้ป่วยนอก เนื่องจากมีการก่อสร้างและใช้อาคารเป็นระยะเวลานานถึง 19 ปี จึงทำให้อาคารมีสภาพชำรุดเสื่อมสภาพ มีผู้รับบริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ยปี 2562 จำนวน 1,802 รายต่อวัน ปี 2563 จำนวน 1,694 รายต่อวัน ปี 2564 จำนวน 1,879 รายต่อวัน ผู้มารับบริการมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี ลดลงบ้างในปี 2563 เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และเริ่มเพิ่มขึ้นในปี 2564 เนื่องจากพื้นที่เท่าเดิม แต่ผู้รับบริการเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความแออัด มติคณะกรรมการบริหารเงินและทรัพย์สินบริจาคโรงพยาบาลหนองคาย ครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เห็นชอบอนุมัติให้ใช้เงินบริจาคสำหรับการปรับปรุง OPD ห้องตรวจ และห้องจ่ายยาจำนวนเงิน 3,500,000 บาท เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้อาคารบริการผู้ป่วยนอก จัดระบบบริการแบบ Smart Hospital โดยพัฒนาระบบการนัดผู้ป่วย ระบบคิว และการสร้างพื้นที่รอคอย เพื่อรองรับการเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลคุณภาพระดับชาติต่อไป ในส่วนของแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลหนองคาย ประสบปัญหาในการจัดระบบและจัดสรรพื้นที่ เพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินประเภทต่างๆ ได้ไม่เต็มที่ ทั้งยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยหลายรายการ รวมถึงระบบความปลอดภัยของผู้รับบริการ และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงาน ผู้บริหารเล็งเห็นความจำเป็นในการพัฒนา เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและความคาดหวังต่อการบริการ ด้านสาธารณสุขของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะการบริการการแพทย์ฉุกเฉินในระบบ Emergency Care System ให้มีคุณภาพมากขึ้น ตามพันธกิจและวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลที่กล่าวว่า โรงพยาบาลหนองคาย เป็นโรงพยาบาลคุณภาพระดับชาติ ให้บริการสุขภาพ รองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษในปี 2564 โรงพยาบาลหนองคายได้รับความเมตตาบริจาคทุนทรัพย์จากพระอาจารย์ปรีดา ฉันทกโร หรือหลวงปู่ทุย วัดป่าด่านวิเวก ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ในการพัฒนาแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน และห้องแยกโรคระบบแรงดันลบตามนโยบาย Smart ER และ New Normal Service เป็นจำนวน 18 ล้าน2แสนบาท ซึ่งในปัจจุบันได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ไปแล้วกว่า 80% คาดว่าจะสามารถเปิดใช้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ ภายในเดือนตุลาคม 2564 เป็นต้นไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์